วันสำคัญของ โลก นั่นคือวันวิสาขบูชา วันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ประสูติก็คือเกิด จากท้องแม่พระนางสิริ มหามายา เกิดขึ้นมาในโลกนี้ แล้ว บำเพ็ญทุกขกิริยาซอกหาเส้นทางพ้นทุกข์บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด จนได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อันนี้เขาเรียกตรัสรู้ปีเราพระพุทธเจ้าในตุกตและ มรรคมีองค์แปด ตรัสรู้อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ทุกข์นี่คือความทุกข์เนี่ย ทุกคนนั่งอยู่ที่นี้ มีความทุกข์กันหมดมีนักมีน้อยแต่อ่อนนะ สมุทัย เหตุของความทุกข์ เหมือนกับว่าต้นไม้ไม่มีหน่วยเนี่ยมันลุกที่ไหนมา เพราะมันมีฮาก มะม่วงมีหน่วยเพราะฮากมันหยั่งลงในดิน พระเจ้าหัวโอ้ฮากมันมีในดินพุทโธเนี่ย ถ้าปั้มเกามันตัดมันมัน ดอดนักล้ออทู อัดดอกประเดือนนอลีแต่พอเหยียสาดอ คุณเจ้าเจียบักคูแล้วรี เนี่ยสมุทัย บักคูเลยจะละวิธีคูเนี่ยเสียไม่เคยเลิก นิโรธ อากีเมเทวีแน่ๆอาสาตทอละวะ อันนี้นิโรธดับทุกข์ แต่หน้าไม่โตเราแต่ความสุขอย่างเดียว เดี๋ยวประมาณเลยจะเล่าบักล้อเลยจะหล่อประมาณเลยจะหล่อมรรคมีองค์แปด มรรคแปด อย่างที่หนึ่งคือสัมมาทิฏฐิ ทำความคิดให้ถูกต้อง มาแต่ชั่วโมง มาแต่ชั่วโมงเราจะได้ตื้อเลือกบา บางเอบากโลนะ แต่ชั่วโมงไม่ต้องบ้าว่า แต่กระโตต้องบาจีเจ และพี่และมาดาต้องบาจีเจ แต่ชั่วโมงไม่บ้าความคิดมันถูกนี่ ทำอู้ก็ถูกวาจา ทำก็ถูก ยังมาตองเสื้อกระดุมเสื้อเนี่ยกระดุมเสื้อทุกคนมีกระดุมเสื้ออยู่ สมัยก่อนมีกระดุมเสื้อเป็นเม็ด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 เจ็ดแปดเม็ดมีแปดเม็ดด้วยกัน ถ้าเม็ดแรกเนี่ยกระดุมเสื้อเนี่ย ถ้าเม็ดแรกมันถูก เม็ดต่อไปก็ถูกหมด เม็ดที่หนึ่งถ้าบ่ถูกเม็ดต่อไปก็ดึงมาถูกใส่เสื้อ ลองลองซื้อเสื้อมาสักผืนหนึ่ง เวลามีกระดุมเสื้อแปดเม็ดตัวกันแบบนี้ แต่ถ้าใส่กระดุมเสื้อเม็ดแรกบ่ถูก เม็ดต่อไปก็บ่ถูก เพราะฉะนั้นคนเมืองขาน ถ้าตั้งความคิดถูกต้อง กำอู้ก็ถูก จะทำอะไรยังก็ถูกเพราะมันคือถูกแล้ว นะ เนี่ยคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาวาจาหรือกำอู้กำจา นะ สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายโม อันนี้ จะทำอาชีพก็ถูกต้องดีงาม นะ จะทำอะไรยังก็ถูก นะจะนั่งสมาธิก็ถูกความคิดหันมันถูกแล้ว เม็ดแรกนี่สำคัญที่สุดคือสัมมาทิฏฐิ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ คือทำความคิดให้ถูกต้อง เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ นะตรัสรู้ ตรัสรู้อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรคนี่ และก็ปรินิพพานวันนี้ วันที่พระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพาน ดับสังขารหมด ตรงกับวันนี้วันวิสาขบูชาเดือนวิสาขะ เดือนนี้เป็นเดือนวิสาวิสา วิสาขานี่ชื่อของเดือนนะ วิสานี่ชื่อของเดือนเดือนวิสา วิสาขบูชา บูชาในวันนี้เป็นวันที่ทำบุญสุนทานปูชาพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้า เจ้าโลกนานาประเทศ สองร้อยกว่าประเทศณตอนนี้ แต่ก่อนร้อยกว่าประเทศตั้งแต่รัสเซีย ล่มสลายไปโซเวียตล่มสลายไป กลายเป็นสองร้อยกว่าประเทศละ สองร้อยกว่าประเทศนี่ สหประชาชาติยกคือวันนี้ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ทั่วโลกที่มีพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันที่ปฏิบัติธรรมโดย วันนี้เป็นวันไปวัดไม่ใช่ไปอย่างไปเอาดอกไม้ธูปเทียนเป็นอมิสบูชาบูชาพระรัตนตรัย นึกถึงคุณพระรัตนตรัย นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตรัสรู้นี่ รู้อริยสัจสี่ ธรรมะของพระองค์นี่เป็นอากาลิโก บ่จำกัดกับเวลา แม้เวลาจะผ่านไปหมื่นปีก็ตาม ธรรมะก็ยังอยู่ ใครปฏิบัติตาม คนนั้นก็ได้แต่ จะว่าคนหิวข้าวเนี่ย พระเจ้าบอกวิธีกินข้าวหุงข้าวให้เรียบร้อย ถ้าไผบอกแยะนาหุงข้าว ต้มข้าวให้สุกแล้วบอกกินนี่มันก็บ่ บ่อิ่ม ความหิวก็ยังมีอยู่แบบนั้น เมื่อหุงข้าวแล้วก็ต้องกินด้วยเท่าเก่า คนอื่นกินแทนมาได้ มานั่งตึงหมดตึงมวลที่ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาถึงวันนี้ เมื่อนับถือพระรัตนตรัยแล้วก็ต้องศึกษาเรียนรู้ ว่าศาสนาพุทธสอนอะไรอย่าง สอนแล้วจะปฏิบัติตามก็ เมื่อเรามีความทุกข์อยู่ แต่ถ้าเราปฏิบัติตามนี่เหมือนกับว่าเราแย่กิน ศึกษาแล้วแย่กินแล้วกินข้าว กินอาหาร กินแล้วความหิวมันก็หาย ความทุกข์ก็บอกมีละจากความหิว นี่เปรียบเทียบแบบนั้น ถึงวันนี้คนที่ถือเป็นเจ้าพุทธเจ้าอย่างก็ตามในโลกนี้ ไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ บางคนก็ถือพุทธเนี่ยถืออย่างถือพุทธนี่แหละ แต่ไม่ได้ปฏิบัติตามศีลธรรม ศีลข้อห้าข้อเนี่ยที่สมาทานไปแล้วอันนี้แหละวันนี้ถ้าทุกคนรักษา วันนี้สงบไปวันหนึ่งทั่วโลกสงบ สมมติว่าข้อที่หนึ่งนี่ วันนี้ประเทศรัสเซียยูเครนยุติหนึ่งวัน เพราะเป็นวันสำคัญของโลก คนที่ในประเทศยูเครนก็สงบละโอ้วันนี้เพิ่นบอกว่ายิงมาฆ่ากระจายกินข้าวเนี่ยกระจายไปขุดหลุมกระจายไปรบวันพุธเพิ่นจะยิงแล้ววันนี้เป็นวันตรัสรู้ วันนี้เป็นวันปฏิบัติธรรม อันนี้เพิ่นบ่ได้เป็นเจ้าพุทธ แม้กระทั่งเจ้าพุทธเองจะปฏิบัติแบบนี้ได้ก่อน วันนี้เป็นวันศีล ถ้าทุกคนเออเคารพ ปฏิบัติตาม พ่อก็มีความสุขแม่ก็มีความสุข ลูกก็มีความสุข วันนี้พ่อก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าลูกจะไปกินข้าวจะไปกินเหล้าเมายาที่ไหน เออแต่ว่าซะอือว่า ไม่ใช่กินมือโดดละโดดต้องเสียแต่ว่าอะไรคือแล้วว่าหามีครับเราจะมาเรามีมา อันนี้คือ แนวทางปฏิบัติธรรม ทั่วโลกถ้าทำไม่ต้องทั่วโลกภายในครอบครัวเรานี่แหละ วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง เป็นแม่ก็สบายใจ เป็นพ่อก็สบายใจ เป็นลูกก็สบายใจ เออวันนี้ถึงวันพ่อกินเหล้าถึงวันถึงวัน แต่วันนี้ดีใจพ่อมากินเหล้าเราวันนี้ย่างวันนึง ถึงวันนี้ปิ้งมากินเหล้าถึงวันถึงวัน นะ แต่เออเข้าพรรษาวันเทื่อนะสามเดือนอดได้เหมือนกัน อันนี้คือปฏิบัติตาม นะ ว่าต้องการทุกข์ต้องการความสุข เพราะวัน พุทธศาสนาสอนให้มีความสุขว่าแต่ คือเกิดความสุขขึ้นมาต้องปฏิบัติตาม อย่างวันนี้วันธรรมสมณะศรัทธาทั้งหลาย ปากันมาวัดเป็นที่ดีน่าชุ่มชื่นยินดี นะสุขคือสักคือ ทุกคนดีใจ ที่มาวันนี้เออคนนั้นก็มาคนนี้ก็มา คนนั้นก็มาวัดคนนี้ก็มาเอาดอกไม้ธูปเทียน ข้าวน้ำโภชนาอาหารมาทำบุญใส่บาตร ออกมาจากจิตใจนี่ จะพูดเฮานี่จะมีเมตตานี่บ่ฮือฆ่าสัตว์ข้อที่หนึ่งบ่ฮือเบียดเบียนชีวิตกัน ถ้าไผ่นับถือข้อนี้ ทุกคนถ้ามีศีลข้อที่หนึ่งนี้ เฮาไปไหนบ่ต้องไปกังวลว่าเพิ่นจะฆ่า เพิ่นจะทำลายเฮา อยู่บ้านพี่น้องด้วยกัน ญาติด้วยกันบ้านเดียวกันประเทศเดียวกันนี่บ่ต้องคิดทำร้ายซึ่งกันและกัน ถ้าคิดทำร้ายซึ่งกันและกันก็อยู่บ่ได้เพิ่นจะฆ่าเฮาเฮาจะฆ่าเพิ่น นี่สิ่งข้อที่หนึ่งถ้ามีนี่สบาย ไปไหนก็บ่ต้องกังวล อยู่ไหนก็สบาย ไปเหนือไปใต้ ไปใกล้ไปไกล บ่ต้อง ภาวะพะวง เรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากคนที่คิดร้ายต่อเฮา เพราะสิ่งข้อที่หนึ่งทำให้มีความสุขแบบนี้ อยู่บ้านโดยการเนี่ยทุกหมู่หลังคาเรือน มีเมตตาต่อกันข้อที่หนึ่งต้องอาศัยธรรมะว่าเมตตา สักยอนะ สักยอโรซา ต้องมาเอโรซาบา มีมาเอโรซาเนี่ยข้อที่หนึ่งมันด่างพร้อยละ มาเอโรซานี่ข้อที่หนึ่ง เนี่ยศีลธรรมนี่พระพุทธองค์บอก ศีลห้ามีประจำโลกอยู่แล้ว แต่สิ่งข้อนี้นี่ ถ้าปฏิบัติยิ่งนักยิ่งดี ข้อที่สองนี่ สิ่งข้อที่สอง ปาณาติปาตาเวรมณีนี่ ห้ามเอาสิ่งของโดย